อยู่กับกู
ข้างล่างมีคนไหมดูดิ
ไม่มีคน
มีไหม
เดวิดแบ็คแฮม
เดี๋ยวด้วยไหม
ไปเลยดิ
กูยิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่ไอ้เหี้ย
คุณแล้วอ่ะ สตึกส่งเข้าประกวดครับเชฟโรเลตสตึก
พี่ตีไปก่อนแล้วกัน
เอ้ย กูไม่ไหวแล้ว
มาก่อนเลย
อ่ะสตึกปอสครับ
โอ้โห แกลงท่าไหนของแกวะ
ถ้าสวยมึงเนี่ย
ไปเดี๋ยวพี่ตาม เอาละ จะไปแล้ว ว้าวเป็นไปนะเว้ย